หนึ่งสองสามสี่ห้า ครูบาอาจารย์ที่มา คุม ห้องสอบนะครับมาตรวจนะครับ เด้อมาเยี่ยมที่เตียดกุตรวจข้อสอบบาลีนะครับ มาเยี่ยมที่วัดบ้านเกาบอนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับกับผมกับอาตมาภาพก็ โอ้นี่นะครับนี่ สาธุอนุโมทนานะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เดินทางมาแต่วัดโมลีโลกยารามนะครับ เมตตามาเยี่ยมที่วัดบ้านเกาบอนี่นะครับนี่
มันคนผ่าน
เด้อ พระเดชพระคุณหลวงตาก็เลยนำพา มาดูพระพุทธรูปนะครับที่ประดิษฐานอยู่ที่หอแก้ววัดบ้านเกาบอนี่นะครับ
ญาติโยมครูบาอาจารย์นำมาถวายก็
ว่าไม่กันนะ ว่าไม่กันนะบอก พระเจ้าคุณผมลืมมา
เจ้าคุณศรีวชิราจารย์
ก็เลยเอามา
พระเดชพระคุณเจ้าคุณศรีวชิราจารย์นะครับ
ให้พระทำ
จากวัดโมลีโลกยารามนะครับ
ครับ
รวมพระพุทธเจ้าไว้ที่นี่ครับ
เพราะว่ามันถ้า เราไม่เก็บไว้อย่างนี้ก็มันก็แล้วก็ไม่รู้จะเอาไว้ไว้ที่ไหนบ้างนะนะ บางทีก็มี พวกชอบพระก็เลยมา เอาไม่บอก ก็เลยเอามาไว้แบบนี้ครับ เอาไว้สักการะบูชาครับ ทางครูบาอาจารย์ญาติโยมก็เอาองค์นั้นอันนี้อันนี้หลวงตาสมพรครับ ไอ้พระนาคปกนี่ครับ สมัยสุโขทัยหรือสมัยนู้นแหละครับ ส่วนพระแก้วมรกตนี้เจ้าคุณที่ถวายมาครับ บอกว่าราคาเท่าไหร่ไม่บอก พระแก้วมรกตจริงๆครับ โยมวรชัยถวายมา เลยมาเก็บไว้เพื่อ เป็นที่สักการะบูชาแล้วก็จะได้ ดูแลง่ายครับ ครับ อ้าว นิมนต์ครับ
นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เดินทางมาแต่วัดโมลีโลกยารามนะครับ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
สถาปนิก
พระเดชพระคุณหลวงตาก็เลยนำพา มาเยี่ยมชมนะครับหอแก้ววัดบ้านเขาบอนะครับ
อันนี้ก็ขึ้นแล้วก็ให้พระเห็น มีคนถามมาคือเอามาไว้จังสี่เราไว้ตรงกลางนะ ข้างล่างเป็นพระพุทธรูปครับ ไม่ให้ผ่าน เศียรพระ เดินรอบได้ครับ ต้อง ต้องคิดพอสมควร ไม่อยากจะให้คนเป็นบาป ถ้าขึ้นมาแล้วก็จะเดินเดินรอบ ตรงกลางก็เป็นต้นโพแล้วก็เป็นพระพุทธรูปครับ ตรงกลาง แต่มีคนถามก็ เพื่อจะได้เข้าใจนะครับ ความจริงแรกๆว่า จะเอา ขึ้นไปไว้ข้างบนนะครับ แต่พอนึกแล้วก็พระพุทธรูปอยู่ข้างล่าง เราพยายามไม่ให้ ใครเดินผ่านเศียรพระพุทธรูป พยายามว่างั้นเถอะ อ้าวนิมนต์ครับ มา มาเยี่ยมวัด
พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ เจ้าคุณศรีวชิราจารย์นะครับไม่รู้พูดถูกหรือเปล่าถ้าผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับนี่ เด้อ มาตรวจ ตรวจอ่ามาคุมเขาเรียกอะไรนะ
มาเปิดสอบครับผม
มาเปิดสอบนะครับนี่ขอโทษขออภัยเด้อนะครับ เปิดสอบที่วัดบ่อชะเนงนะครับ อ่าสอบประโยคหนึ่งสองนะครับประโยคสามประโยคสี่นะครับ ไม่รู้ว่ามีกี่ชั้นนะครับขอโทษขออภัยนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็เลยนำพา ครูบาอาจารย์นะครับขึ้นมากราบ นมัสการ พระพุทธรูปนะครับที่ประดิษฐานอยู่ที่หอแก้ววัดบ้านเก่าบ่อนะครับอำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เป็นฝีมือของพระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นคณะช่างนะครับนี่
ด้านหลังเป็นภาพโนนต่ำ ครับครับ ครับ
มีพระอะไร
ลูกหลานมาช่วย
สิบสองราศี
ก็เลยพากันทำเอง หลวงตาว่า เฮ็ดเมฆให้แนว ถ่ายภาพแล้วเหมือนกันกับ อยู่บนสวรรค์ครับ ไปกราบพระพุทธสันติสุข
เป็นนูนต่ำสวยดี เป็นนูนต่ำ
องค์ใหญ่จังหน่อย
มันมีมันมีมิติ
นิมนต์ลงตั้งหุ่นก็ได้เดี๋ยวหุ่นแล้วเป็นห้อง
มันมีตื้นลึกเนี่ยไม่ใช่ ข้างหลังอะ background เป็นมันดู
ไม่ได้ชาร์จแบตเตอรี่ไว้นะครับโทรศัพท์เหลืออยู่ประมาณ สามสิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับแบตเตอรี่นะครับ พอดีเห็นครูบาอาจารย์นะครับเดินทางมานะครับ เปิดข้อสอบนะครับที่วัดบ่อชะเนงนะครับ และก็แวะมา ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับก็เลยขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับ นะครับมี รายละเอียดอยู่นะครับแต่ว่า ขอโทษขออภัยนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับนำพา ไปที่ถาวรเจติยมหาวิหารนะครับมณฑลพระประธาน วัดบ้านเก่าบ่อนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเป็นสถานที่ทำวัดสวดมนต์ ปฏิบัติธรรมกรรมฐานนะครับ ทำวัดเช้าทำวัดเย็นนะครับตลอดถึง นะครับครูบาอาจารย์ที่มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมนะครับได้ สมาทานวัดบอกวัดก็ตรงนี้นะครับนี่ เด้อ
ครับ พระคุณสมเด็จเป็นประธาน พระเดชพระคุณพระพรหมกวีเมตตา มา
พอดี
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวให้พัด
ไม่เป็นไรนิมนต์นั่งเถอะ
กราบกราบหลวงพ่อก่อน
เจริญ เจริญในธรรมทุกรูปทุกรูปเด้อ
ขออนุญาตกราบคารวะพระเดชพระคุณก่อนเด้อ
แต่บางรูปน่าคิด ไม่เข้าใจเรื่องปริวาส อยู่สามราตรีขึ้นมานัดสามราตรีขึ้นมานัด พอฟังหลวงตาพูดให้ฟังว่าถ้าผู้ใด แกล้งทำแม่น้ำสุจีเคลื่อน